รู้ของเขายิ่งใหญ่เสมอ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม โอชิมาแล้ว วันนี้เราจะมาวาดรูปการ์ตูนกัน จะเป็นไงนั้น ไปดูกันเลย โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย